วิเพิ่งตีไปเองนะ เพิ่งตีไปเองกินแล้วเหรอ อุ้ย ปัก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 อะไรไม่รู้
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
อุ้ยตะโกก ใหญ่
Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car.
ตัว สวยอยู่นะ นี่นะ เพิ่งตีไปยังไม่ถึงห้านาทีเอง
I'll be a superstar,
นี่ กำมังตัวสวยมาแล้วดูเหยื่อดูเหยื่อ ยังไม่ละลายเลยโอ้น่าจะบันเทิงครับวันนี้
Six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking
อันแรกนะเดี๋ยวเราดึงดึงดึงแล้วดึงแล้วมาปลาทูอีกแล้วไหนดู อีตัวสวยตัวสวย น่าจะกลับแล้วครับเก็บของเรียบร้อยไปกลับบ้านดีกว่า พอได้พอได้พอได้ทำกิน พอได้ลาบอยู่ โอ้โห ผมใหญ่ตะโกกใหญ่น่าจะมี ตะโกกสองโลได้โลครึ่งได้ นี่เอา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 นี่ครับ
ลงเวียนครับลงเวียน
โอ้โหกินยับ
กินยับครับผมสับกระจาย
I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all
สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับก็พี่น้องนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ อยู่กับผม อีกแล้วครับแดง fishingman ก็ วันนี้พานานามาไกลหน่อย ขอมาตกแม่น้ำสักวันนะครับวันนี้ก็มาอยู่แถวโซนปทุมนะครับ เพิ่งเคยมานะครับมานี้แถว ซอยวัดเทียนนะครับเข้ามาตรงซอยโรงเรียนแล้วก็ เข้ามาข้างหลังจะเป็นเหมือน ที่จอดเรืออะไรสักอย่างเป็นหัวสูบน้ำนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงผมปักหมุดให้แล้วกันนะครับนานาที่ยังไม่เคยมาผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันว่าจะพอได้ ตัวได้แต้มให้นานาได้ชมหรือเปล่าในวันนี้นะครับก็ เราเลือกที่จะมาเกือบสุดเลยนะครับ หัวมุมก็มีร่มหน่อย ร่มหลังคาหัวสูบนะครับก็วันนี้ก็ วันนี้วันที่สามครับวันนี้วันอะไร วันพุธ วันนี้วันพุธที่สามนะครับธันวา อากาศก็ เริ่มไม่หนาวแล้วนะครับ ก็ น่าจะร้อนนะครับวันนี้ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ นี่เลย เหยื่อลุงวินเป็นเหยื่อสำเร็จนะครับ วันนี้เอามาตกแม่น้ำลองมาดูนะครับ ว่าจะพอมีตัวมีแต้มหรือเปล่า ก็วันนี้จะผสมฟางขาวหน่อย เพราะว่าตกแม่น้ำเอาให้มันเหนียวหน่อยครับ เพราะว่าเหยื่อนี้สำหรับ ส่วนมากจะผมจะตกปลานิลครับ ตกคลอง ถ้าจะให้มันเหนียวหน่อยก็ต้องผสมฟางหน่อย ฟางขาวธรรมดานะครับ ผสมสองอย่าง แค่นั้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะนะนะครับ ทั้งคนใหม่คนเก่าที่เข้ามารับชมก็ฝากนะนะครับ กดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับผม สำหรับชุดอุปกรณ์วันนี้นะครับ ผมก็ <laughs> ใช้เป็นคันตกปลานิลนะครับ แต่ว่า ใช้เป็นคันเก้าฟุตนะครับ ไอ้ที่ผมตกคลองใช้แปดฟุตนะครับ วันนี้ก็ ใช้เป็นเก้าฟุตคันอ่อนนะครับ ก็รอกก็เบอร์สองพันห้า วันนี้ชุดตกปลานิลสายหวานเลยครับ เอาลองมาลองลงแม่น้ำตะกั่วสามสิบกรัมนี่ครับ เป็นตะกร้อวิ่งด้วย แต่ผมเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ว่าตกคลองผมใช้ ศูนย์จุดห้า เนาะก็เปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง อุ้ยเกี่ยว ก็จะประมาณนี้ครับ เกี่ยวเม็ดโฟมครับวันนี้ เดี๋ยวดู น้ำ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ นานาเขาบอกว่าตีไม่ต้องตีไกลมากครับ ประมาณยี่สิบเมตร ประมาณนี้แหละครับ ยี่สิบสามสิบ ผมก็เลยใช้ตะกั่วเล็กหน่อย ถ้าตีไกลก็น่าจะต้องเปลี่ยนตะกั่วแบบใหญ่หน่อยครับ เพราะว่าน้ำมันแรง ไป เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า ไปชมบรรยากาศการตกปลานะครับผม นี่นะครับ ทางเข้า มาเข้าทางวัดเทียน แล้วก็ ขี่เลาะคลองมา แล้วก็กลับรถเข้ามาทางวัดอะไรไม่รู้ครับ โรงเรียน โรงเรียนวัดอะไรไม่รู้ แล้วก็ซอยปากซอยนี้เข้ามา ก็จะมีที่จอดรถอย่างนี้เลยนะครับ ผมจอดรถนี่เลย ก็มีน้าๆมาตกกัน เพียบนะครับ ไป เดี๋ยวพาเข้าไปดูหมายครับ ผมก็เพิ่งเคยมานะครับ มันเป็นเหมือนที่จอดเรืออะไรสักอย่าง ประมาณนี้ครับ นี่นัดกับนะช่างเดียวไว้
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ลองมาดูผลงานครับ <laughs> เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนครับนะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
นี่มากางเต็นท์ด้วย อ่ะของ นี่ ขอไปหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวลองมาดูวันนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกจะเป็นยังไง <laughs> เราเข้ามาข้างในนะครับ มีร่มหน่อย เรียบร้อยครับห้าคันสายหวาน เดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าจะพอมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับวันนี้
นับยังไงห้าคันวะ
เฮ้ยหกคันหกคัน <laughs> ไป อุ้ยเพิ่งตีไปเองนะ เพิ่งตีไปเองกินแล้วเหรอ อุ้ย ลืมปิดเบรก กำมังหรือเปล่า
ออกมาอยู่ครับแค่นี้
โอ้ยกำมังตัวสวยอยู่นะ นี่นะ เพิ่งตีไปยังไม่ถึงห้านาทีเองนี่กำมังตัวสวยไปแล้วดูเหยื่อดูเหยื่อ ยังไม่ละลายเลยโอ้น่าจะบันเทิงครับวันนี้ ปลาขาววันนี้มันตกปลาขาวเอาหมด สักวาด ปล่อยเลยครับตัวเล็ก อุ้ยกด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  โอ้มีไม่ทัน
กดดึ๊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 ดไม่อยู่
ไม่ทัน กดคันแทบหักครับนะนะโอ้ คันเป็นรอยนี่เรียบร้อยเลยเนี่ยตีหักโป๊ะเลยเนี่ย เอาไม่ทัน นี่คันนี้ เอ้าปลาทูนี่ว่ะ กำมังกับสังกวาด ตัวสวยเลยนะครับ โอ้ จะกินทุกคันไม่ได้นะ <laughs> ยังไม่ทันได้ตีเลย นี่ตะโกกเล็ก ตะโกกมาแล้วนะนะ ตัวเล็กอยู่ต้องตีไกลๆอีกกว่านี้สักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมตีประมาณ สักสามสิบเมตร ตีไกลนี่นิดนิดนิด
Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
เรียน
So I'm taking six shots, all straight to the face.
เรียนตัวนี้สวยครับนะ ขาวจั๊วะ
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this
ไม่อยู่
I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. Taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
ไม่เหงาครับนะนะวันนี้ โอ้กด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 
พูดทำไมขัดครับ
กินแรงจังวะ
โอ้โอ้
อุ้ย
ใหญ่ใหญ่
โกก ฝูงกำมังถล่ม กำมังแน่เลย กำมัง <laughs> เดี๋ยวจะลองตีใกล้ๆสักสองคันนะครับสักสิบเมตร เล่นกำมังหน่อยเพราะว่าตะโกก น่าจะค่อนข้างรอนานต้องตีไกลกว่านี้ครับ เดี๋ยวขยับตีตะโกกไกลๆกว่านี้อีก แต่ว่า จะตีใกล้ๆสักสิบเมตรสองคันเล่นตะโกกเอ้ยเล่นกำมัง แล้วนะคันแรกนะอยู่แล้วนะจับเลย อุ้ย ปากฉีกแล้วมั้ง
โอ้
อยู่นะอยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ อยู่ก็อยู่ หนักไหม
สามโลอ่ะ ตะกั่วแล้วทั้งหมด
<laughs> สามโลตะกั่วรวมกัน
ตะกั่วรวมกันมาน่ะเอาเรียบร้อยติดอีก
โขกใหญ่เยอะไง
โอ้
ลอย
เรียบร้อยแล้ว ต้องปั่นต้องงัดให้มัน มาเลย ดีใกล้ๆ ตรงมัง กลับมา <laughs> ปลาทูอีกแล้วไหนดู อีตัวสวยตัวสวย อันแรกนะเดี๋ยวเราก็ดึงดึงดึงแล้วดึงแล้ว อยู่ไหม กับมัง โอ้ยดึงอย่างแรงเลยดู นี่กำมังตัวใหญ่ๆ ลุกลุก
แล้วแล้ว
ตะกาก น่าจะตะกาก ตัวไม่ยาวตัว สวยอยู่
น้าเรียกปลาอะไร
ตะกากก็
ก็น้าวินก็บอกว่าเรียกปลาตาโต
ขันสองขันสองดึงลูกดึงลูก เฮ้ยมีสู้มีสู้ มีสู้ อุ้ยโคตรกับมัง อีตัวเบลอ
ทอดกรอบ
ใช้ฝ่ามือฝ่ามือให้มันนี่
ไอ้ตัวใหญ่
ตัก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 อะไรไม่รู้ อุ้ยตะโกกใหญ่
โอ้หลุดโอ้โห
โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้ มาไม่ทัน
สาเลี้ยงมันมา
ตะโกก ตะโกก ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ตัวเป็นโลสองโลอ่ะ มาถึงนี่แล้ว
มาถึงนี่แล้ว
ผมวิ่งมาไม่ทันโอ้โห เสียดายเสียดาย อันนี้อันนี้อันนี้ ไอ้คันนี้พี่ตีไปไกลไงมัน อยู่อยู่ โอ้หมดเลยดึงแล้วดึงแล้ว มีแต่กำมังเหรอวะไม่เจอตะโกกเลย
แล้วก็ไซส์เดียวกันทั้งนั้นเลยนะ
อ่า ตัวสวยอยู่กับมังก็นะ
เดี๋ยวเหรอ
กำมัง ไม่เจอตะโกกเลยครับนั่นนะ ริมนู้น อยู่ไหม หนักไหม โอ้โน่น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  ติดกับคันนู้น เอาขึ้นได้ไหม เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด ไปแล้วไปแล้ว
ออกมาแล้ว
<laughs> สาวที่สัก โอ้ มาแล้วอะไรกระมังวะ โอ้กระมัง อ๋อเฮ้ยตะเพียนสวยอยู่ โอ้ตอนนี้ก็ บ่ายสามครึ่งครับนะบางช็อตอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับโอ้โหร้อนมาก ไม่มีที่ตั้งเลยเนี่ยเพิ่งเอานี่มากางตอนนั้นตอนเช้ามีร่มตรงนี้นะครับ โห แล้วมันติดกันด้วยนะครับ ตีไป กอมานี่ติดเลย นี่ ขาดไปสามสี่แล้วผม เหลือไว้สี่คันเนี่ยสองคันไม่ใส่แล้วขาดขาดไปสองรอบแล้วสี่อันแล้วตะกัว เออ ปลากินก็ติด
กว่าจะกินกินทีก็ติดอีกโอ้
ติดยับ ปลากินนะเมื่อกี้เนี่ย สาบปุ๊บติดเลย โห สี่ห้าแล้ว ครับนะนะ ก็ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับก็เก็บของแล้วเรียบร้อย ก็วันนี้ปลาก็ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับแต่ว่ามาลงช่วงเช้าเนี่ยเหมือนเหมือนจะกินดีนะครับช่วงเช้าแต่ว่า ส่วนมากเป็นพวกปลากระมังนะครับวันนี้ ผมตีแถบนี้มันน้ำมันตื้นนะครับต้อง ตีฝั่ง ฝั่งริมฝั่งนู้นหน่อย ปลาตะโกก ก็ได้ตะโกกมาสามสี่ตัวห้าตัวมั้ง นอกนั้นไปก็เป็นปลากระมังตะเพียน ก็วันนี้ก็น่าจะกลับแล้วนะครับ ก็ หมายตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าฝั่งที่ผมตีเนี่ยมันติดเยอะไปหน่อย เสียตะกว่าไปห้าลูกแล้วเนี่ย ติดผมก็เลยเก็บมาตีเหลือไว้สามสี่คัน ว่าวันนี้ก็แดดร้อน ปลาน่ากินมากนะครับวันนี้ แดดดีมากไม่หนาวด้วยเลิกหนาวแล้ว บรรยากาศตรงนี้นะครับก็ มากางเต็นท์ เขามาตกกลางคืนก็มีนะครับ ก็มากางเต็นท์เมื่อเช้านี้มาก็มีนะ เขามาตกกลางคืนกางเต็นท์นอน บรรยากาศก็โอเคนะผมว่าเป็นลาน โล่งๆกางเต็นท์ได้นะครับ มาตกกลางคืนก็ ก็ได้นะครับ ก็มีคนมาตก ก็ยังไงก็ขอบคุณนะนะนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชม วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูผลงานแล้วกันนะครับ หมาย ซอยวัดเทียน ปทุมนะครับแถวใกล้ๆสะพานปทุม ก็ อาจจะไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าพวกปลากระมังนี่ตัวสวยเลยครับ แบบฝ่ามือขึ้นเลย เดี๋ยวมาดูผลงานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดู แดด แบบนี้แล้วกัน ก็พอได้ พอได้ทำกินครับนะ โกกกระมัง สวยๆอยู่ครับ หมายฟรี เดี๋ยวผมปักบุตรให้แล้วกันนะครับ เปลี่ยนกะ เปลี่ยนกะ น้ามาแล้ว เอาเลยครับผมกำลังเก็บของกลับแล้วครับนะ ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ น่าจะกลับแล้วครับ เก็บของเรียบร้อย ไปกลับบ้านดีกว่า พอได้พอได้พอได้ทำกิน พอได้ลาบอยู่ ขอบคุณครับ นะ ตัวสวยนะ ตะโกกใหญ่ก็มี พอได้ลาบอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูผลงาน นะช่างเดียวนะครับ มา แกมาก่อนพวกผมนะครับ มาก่อนผม น่าจะมา โอ้โห ผมใหญ่สะโกกใหญ่ น่าจะมี สะโกกสองโลได้ โลครึ่งได้
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
นี่เอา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 นี่ครับ
ลงเวียนครับลงเวียน
โอ้โห กินจับ
กินยับครับผมสับกระจาย
แกมาก่อนผมน่าจะตีห้าหกโมงมั้งแกมาก่อนผมผม
ใช่ครับใช่ใช่
ผมมาประมาณเกือบแปดโมงแล้วเนาะ ช่องเนี้ยครับ ช่องเนี้ย ปลาตะโกกจะกิน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
นาเดียว เดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับผมครับ
รอบใหม่ครับผม
ครับผมครับ
Fishing man.